โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะผมอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า King Piece นั่นเองครับผมก็วันนี้ช่วงนี้นะผมก็จะอยู่กันใน map นี้เนาะแล้วก็วันนี้นะผมมาอยู่กับไอเด็กน้อยคนนี้ท่านผู้ชม เด็กน้อยคนนี้เลยนะครับผมก็เข้าเกมมาก็เจอมันพอดีเลยอ่ะเอาเป็นว่ายังไงนะผมก็เดี๋ยววันนี้ทำการแจกโค้ดเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาทำการแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับผมมาก่อนอื่นเราก็มากดที่เมนูกันเลยดีกว่า ไม่ต้องสอนหรอกไอ้พวกนี้นะครับผมมา เรามาดูโค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับผมโค้ดแรกเลยก็คือ I love Arsenal ผู้ชมโอ้โหอันนี้นะครับผมจะได้เงิน100,000เลย อันนี้ความชอบส่วนตัวของพี่เบคบอยป่ะนี่ นะครับผม I love Arsenal เลยว่ะครับผมปะกด accept ไปเลยแล้วมาดูกันว่าจะมีเงินขึ้นไหมนี่เรียบร้อยแล้วผู้ชม100,000 100,000 Beli ครับผมมา ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราโอ้ยเด็กนี้ทำไมมันตามวะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการแจกโค้ด restat กันต่อเลยดีกว่านี่ stat ผมก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมความจริงผมไม่อยากรีเลยแต่ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมครับผมมาก็นี่เลย King Piece Beta นะครับผมมาก็เมื่อกี้ใครหยุดทันก็หยุดดูเลยเนาะมาเดี๋ยวเรามาอัพ stat กันเลยดีกว่า ป่าท่านผู้ชมก็ ถ้าเกิดอะไรวะถ้าเกิดคลิปนี้นะผมถึงแบบสัก10ไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการมาแจกโค้ดต่อนะครับผมเนาะ ถ้าผมมีโค้ดใหม่นะโอเคผมมาอันนี้ผมก็จะทำการ restat ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมใครจะรีตามก็ได้นะครับผมเอาเป็นแบบ guideline เนาะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยใครชอบใจคลิปนี้นะผมอย่าลืมที่จะช่วยผมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมตัวนั่นเองนะครับผมเนาะเพื่อให้บางน้อยคนนี้นะครับผมแบบก้าวไกลไปสู่เท่าไหร่วะ 3,000 sub นะครับผมตอนนี้ก็จะ 2,500 แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม